สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown versus. Raw ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม มากันที่ SmackDown Live ครับนะฮะศึกนะฮะ ประจำสัปดาห์นะฮะ เป็นรายโชว์นะฮะ ในช่วงวันศุกร์นะฮะ ก็คือวันเสาร์ตามบ้านเราแหละนั่นแหละนะครับผมนะ วันนี้ครับก็มาปูบทบ้างจากที่ใน Raw นี่ครับนี่ เออผมขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับทำไมคุณคุณถึงไปลอบทำร้ายทางด้านของ ซี เอ็ม Punk ผู้ชนะ Royal Rumble ครั้งล่าสุดด้วยล่ะครับ ฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ เพราะฉันอ่ะอยากที่จะกระทืบมันเนื่องจากว่าเรื่องหลังฉากตอนนั้นน่ะนายจำได้เปล่านะฮะทอดบอกเออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละครับนะ <laughs> ก็แน่นอนฮะแมตช์นี้นะฮะมีการปูบทอย่างแน่นอนนะครับผม Elimination Chamber นะฮะ ซี เอ็ม Punk จะต้องเจอกับทางด้านของ Kenny Omega นะฮะ จริงๆก็จะไม่ได้มีบทที่อารมณ์คล้ายๆ แบบว่าตีกันในช่วง อ่า เรียกว่ายังไงนะ ไม่ได้มีแมตช์ที่แบบว่าชิงแชมป์อะไรพวกนี้นะ คือแบบให้ ซี เอ็ม Punk เขาวอร์มเครื่องก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปสู้กันใน WrestleMania กับผู้ชนะ ระหว่างดรูแมคอินไทร์กับโรมันเรนในศึกเดียวกันนะฮะ ชิงแชมป์นะฮะ ขณะที่แมตช์นี้ครับ นี่ คิดว่ายังไงก็ต้องมีแน่ๆฮะ ใน SmackDown นะครับผม
For one fall.
นะ
Approaching the ring from San Diego, California,
จากซานติเอโกแคลิฟอร์เนียครับ
weighing one hundred seventy-five pounds,
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ฮะ
Rey Mysterio.
Rey Mysterio นั่นเองนะฮะ นี่ หลังจากใน SmackDown ครั้งล่าสุดฮะ เรโดนทางด้านของ Karrion Kross กระทืบไปนะฮะ แน่นอนแหละ แมตช์นี้ยังไงก็ต้องมีแน่ๆฮะ อยู่ที่ว่าจะไปเกิดขึ้นใน SmackDown หรือจะไปโอ้ถ้าสเกลไปยัน Royal Rumble ได้นี่ผมว่าแย่อยู่นะ โอ้โห Karrion Kross ไม่น่าแบกไหวฮะแมตช์นี้นะฮะ เรเองก็ไม่น่าแบกไหวอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ เรบอกแน่ แมตช์นี้นะเพื่อเอ็ดดี้นะเข้าใจเปล่านะฮะ จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้ทำเอ็ดดี้เกเรโรเลยนะฮะ มาแมตช์นี้ครับผมมาเจอกับทางด้านของ Karrion Kross นี่แหละ หลังจากที่ในศึก เรียกว่าในศึกอ่าครั้งล่าสุดนะฮะ SmackDown ล่าสุดนะฮะ ในช่วงที่ปูบทกันนะครับ ก่อนที่จะไปเรียกว่าหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะ Intercontinental นะฮะ ซึ่งเรก็แพ้เซมิเซนไปนะครับผม แล้วก็หลังจบแมตช์นี้คือ Karrion Kross ฮะ ออกมาเรียกว่าจะมาลอบทำร้ายทางด้านของ Rey Mysterio นะฮะ ดังนั้นแมตช์นี้ครับ นะฮะสองคนนี้จะต้องมาสะสางคดีกันนี่
And his opponent,
มาใส่เสื้อหนังมาเลยนะฮะ
New York, New York,
จากนิวยอร์กนิวยอร์กนะฮะ
the Superstar.
Karrion Kross นั่นเองนะฮะ นี่มาเป็นพ่อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่พ่อหนุ่มเต่านินจาแล้วนะ บอกไว้ก่อนนะโอ้โห ถึงแม้ว่าท่าทางการปล้ำนี่ก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับ Karrion Kross นะครับผม นะ แน่นอนแหละ Triple H น่าจะยังไม่ถึงขั้นดันเขามาเป็นแชมป์โลกแชมป์อินเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะ Karrion Kross แต่ว่าการที่จะออกมากระทืบทางด้านของ Rey Mysterio นี่น่าจะเพิ่มเลเวลให้เขาอยู่พอสมควรนะฮะ เพิ่ม heat นะฮะ เพิ่มความแบบว่าฮะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เพิ่มความเกลียดนะฮะ ให้กับ <laughs> เอ่อ Karrion Kross อยู่พอสมควรนะฮะ แมตช์นี้ไม่มีภรรยาอันเป็นที่รักนะฮะ อย่าง อ่าสกาเลตนะฮะ มาแมตช์นี้ครับ Karrion Kross จะเจอกับ Rey Mysterio จะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับ ใครที่มือว่างอยู่ในตอนนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนี่ Karrion Kross บอกอยากกระทืบตำนานโว้ยนะ จัดมาหน่อยซิจัดมาหนักๆหน่อยนะฮะ แมตช์นี้ครับจะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้ว let's go
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาลุยกันดีกว่าฮะ ยี่สิบนาที time limit นะฮะ กลัวว่าแมตช์มันจะยืดยาวเกินไปหน่อยนะ มาเรโหลน armbar ซะเลยหักแขนหักแขนก่อน Karrion Kross บอกหักแขน เรโดนกระทืบไม่ได้หลบมาก่อน เรมา Chain Wrestling Lock กันสักหน่อยฮะ Karrion Kross มาจับแล้วมาทำอะไร เข่ากระแทกไม่ได้ โอ้โห เรบอกหลบมาก่อน แล้วยังไงจ้องหน้ากันหนึ่งทีโดนต่อยฮะ เร side headlock ฮะ แล้วเข่าอีกทีหนึ่งหืม มาเราโดนเตะฮะอืมต่างคนต่างโดนฮะแมตช์นี้ แล้วเรโดน side headlock มามานี่ Karrion Kross บอกอัญเชิญออกไปนอกเวทีซะเลยนี่ นี่โชว์พลังซะหน่อยนี่นี่นี่รู้จักเปล่า Karrion Kross นะฮะ ลูกรัก Triple H นะ รู้จักเปล่าฮะ เรบอกไม่สนใจทั้งนั้นแหละ แล้วโดน Judas Priest เลยวิ่งมาเหรอ วิ่งมาเข้าทางก็ต่อยสิรออะไรล่ะ เรแล้วโดนจิกลูกตาฮะ อือแล้วจับเป็น belly belly overhead suplex ฮะ มาเรโดนเตะสักทีหนึ่งก่อน แล้วเรโดนจับหันหลังมาทุบโอ้ยจะ clothesline หลบได้ มาต่อยเตะหลังสักทีหนึ่งก่อนมานี่ แล้วโดนเหวี่ยงไปเหมือนกันอัด turnbuckle ฮะ มานี่ ลากขึ้นมาฮะจับตากแขวนคอไว้ก่อน แขวนตัวไว้ไม่มีอะไรฮะ Karrion Kross ยังงงอยู่เอ๊ะกูจะทำอะไรต่อวะกูลืมบท <laughs> เรบอกมานี่ลืมบทนักหรอมาต่อยสักทีนึง มานี่จับ side headlock dropkick ฮะอือไม่ไม่ Karrion Kross บอกไม่ล้มเว้ยโดนเตะฮะ Karrion Kross แล้ว Karrion Kross เหวี่ยงมากรรมการบอกผมไม่เกี่ยวแล้วจับมาใส่เป็น spinebuster เลยโอ้โห แล้วยังไงกระทืบสักทีนึง โดนถีบไปก่อนฮะ Rey Mysterio แล้วโดนต่อยฮะเรต่อย Karrion Kross มานี่มาโดนศอกสักทีนึงฮะ จริงๆเรเองนี่ก็ ข่าวมาแว่วๆเหมือนกันนะว่าจะอาจจะไปเจอกันใน WrestleMania นะฮะกับลูกชายของเขาโดมินิกนะฮะ ก็ต้องรอดูกันฮะเพราะว่าโดมินิกเองนี่อยู่แก๊ง Judgment Day ไปแล้วนะฮะ ก็คืออยากจะเป็นผู้ใหญ่นะฮะอยากเข้าเรียกว่าเข้าสู่ความมืดนะฮะ ถึงแม้ว่าเรเองนี่ไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่นะฮะแมตช์ที่แบบว่าพ่อลูกตีกันนะฮะ โดนไหลกระแทกอัด barricade ไปเลยเร เคเลนพอ Karrion Kross บอกแก่ๆแล้วนะฮะอย่ามายุ่งกับฉันเลยดีกว่านะฮะ Karrion Kross มา ขึ้นลงเวทีมาทำอะไร เรบอกหนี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  หนี มาโดนเตะสักทีหนึ่งฮะเร เรเตะอีกทีไม่ได้ Karrion Kross น่าตีตีลังกาเตะซะเลยนี่ รู้จักเทคนิคอันแพรวพราวของฉันหรือเปล่านะฮะ เรบอกมานี่จับแล้วโดนอุ้ยยังอัดเอาติดบั๊กซะงั้นมาเรบอกไม่ไม่ไม่โดนหักขาสักทีหนึ่งฮะ กรรมการนับห้าแล้วฮะเรบอกขึ้นเวทีมาก่อน กรรมการนับหกแล้ว Karrion Kross วิ่งขึ้นมาบนเวทีเหมือนกันแล้วโดนต่อยฮะอือหือ อ๋อกระตุกกระตุกมาเรบอกมานี่อืมนี่ กระทืบสักทีหนึ่งฮะ Karrion Kross มาจับ armbar ฮะหักคอหักแขนซะหน่อยหักแขนหักแขนนี่ แมตช์ยังไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยโอ้โหผ่านมาห้านาทีแล้วนะฮะ ประมาณสี่นาทีแล้วมาจับหักแขนซะหน่อยมาจับหักคออีกทีนึงโอ้โหหักแขนหักคอหักหลังโอ้โหหลายท่าเหลือเกินนะ Karrion Kross บอกนี่ ปล่อยมันก่อนกระทืบสักทีนึงเรเหรอ แล้ว Karrion Kross มองหาเมียฮะเมียอยู่ไหนเมียจ๋าฉันอยู่นี่โอ้โห แล้ว clothesline เอาเอาโอ้โห โอ้โหจับ clothesline เข้าที่ท้ายทอยนะฮะ Karrion Kross ต่อยสักทีนึง มาสั่นหัวยิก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 ทำอะไรมานี่จับเป็น T-bone suplex ฮะอื ใส่ท่าไม่ตายเลยแล้วหันหลังมานี่ มาพลิกศพมาละ Karrion Kross บอกมานี่ จับเหวียงสักทีหนึ่งเหวียงมาทำอะไร จับจึ๊บมานี่ใส่ headlock เลย เอ้ย เป็นอะไร Kross Jacket Kross Jacket ฮะ Karrion Kross Kross Jacket แล้วเรยอมไม่ยอม เรยอมไม่ยอม เรยังไม่ยอมฮะ Karrion Kross บอกโอ้ยยังไม่ยอมเหรอแล้วโดน spinning kick ซะเลยฮะ อืม แล้ว leg drop อีกทีหนึ่งฮะ มา แล้วจะ Kross Jacket โอ้โหโดน spinebuster อีกครั้งหนึ่งฮะ Rey Mysterio แล้วโอ้โหโดนถีบยันไปก่อนฮะ โอ้ย Karrion Kross เซฮะ โดนต่อยสักทีจะเตะไม่ได้เรบอกมานี่ dropkick ปัดทิ้งเหมือนกันฮะ Karrion Kross บอกมานี่ลากศพพลิกขึ้นมา เอาอีกแล้ว โอ้โหท่านี้อีกแล้วนะ armbar หักคอหักหลัง โอ้โห หลายท่าดีเหลือเกินอ้อยอ้อยอ้อยเรบอกปล่อยโก้นะฮะ มาแล้ว โอ้ย armbar อีก โอ้โห หักแขน โอ้โห หลายท่าหลายทางเหลือเกิน Karrion Kross ขยันจับล็อกเหลือเกินเตะสักทีหนึ่งฮะ มานี่ แล้วเรหันหลังมาทำอะไร dropkick อีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรฮะ แล้ววิ่งมาไม่มีอะไรเตะร่วงไปเลยโห โอ้ยเตะทีเดียว Karrion Kross ร่วงไปเลยฮะ เรบอก มารีบลุกขึ้นมาเร็วๆอ้าว ลงไปข้างล่าง แล้วยังไงจะกระโดด กระโดด โอ้ย นี่นี่นี่เอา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 กระตุกคอกรรมการเฉย แล้วโอ้โห ดึงเชือกร่วงไปเลยฮะ เรบอก เรบอกไม่ได้ตั้งใจครับกรรมการ แล้ว springboard crossbody ลงไป โอ้ย Karrion Kross บอกกูหลบได้จ้านะฮะ มาหันหน้ามานี่เร็วๆ จับเป็น Northern Lights Suplex ลงไปฮะ อืม กรรมการมัวแต่โดน โดนเรฮะ กระตุกเชือกกับคออยู่ แล้วเรยืนงงอยู่โดน โอ้ยเตะก้านคอฮะ อืม กระทืบสักทีหนึ่งแล้วเรโดนฮะ Karrion Kross มานี่ แล้วเหวี่ยงอัด เอาไม่อัดฮะ ไม่ไม่ไม่เรบอกมานี่ โดน wrist lock อีกครั้งหนึ่งฮะ กระตุกแขนหน่อยฮะ แล้วโดนต่อยฮะ เรบอกมานี่ กรรมการก็นับห้าแล้วฮะ แล้วเหวี่ยง เอารีบวิ่งขึ้นเวทีกันก่อน เดี๋ยวแพ้เขาเอาฮะ แล้วเรโดนศอกฮะ อือศอกเร เตะสักทีหนึ่ง Karrion Kross เอส ที โอ ฮะ อือตวัดขาร่วงไปเลยแล้ว มานี่ กระตุกขาซะหน่อยฮะ กระตุกขา arm breaker ฮะ โอ้ย leg breaker ไป แล้วลากศพพลิกขึ้นมา T-bone suplex เลย T-bone suplex ฮะ โดย Karrion Kross โอ้ย นี่ผมว่าแมตช์จริงนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ แล้วเอ้าทำอะไรอะ่ะ แล้วโอ้ย clothesline เอาเอาไม่เอาเอาไม่ร่วงเหรอ clothesline อีกทีนึง โอ้โห โอ้ยเป็นท่าอะไรวะเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเออ Karrion Kross มีท่านี้อยู่นะ แล้วโอ้ยโดน Jawbreaker ฮะ อืม เรโดนไปสองท่าแล้วโดนต่อยสักทีหนึ่งเตะอีกทีเอาวืดคอสต่อยเหมือนกันคอสเตะฮะ แล้วคอสบอกมานี่จับเป็น overhead suplex ฮะ belly belly overhead suplex แล้วลากศพพลิกขึ้นมาใส่ท่าไม้ตายอีกแล้ว จับ T-bone suplex ลงไป โอ้โห มา Karrion Kross บอกมานี่ โดนต่อยอีกครั้งหนึ่งฮะเร เรต่อยคอสมา clothesline หนึ่งทีคอส คอสเตะอ้าวอ้าวเรเร เรพาดเชือกอยู่คอสบอกมานี่ จับเวียง เอาออกไปนอกเวทีซะงั้น แล้ว clothesline ร่วงไป โอ้โห Karrion Kross โดนกระตุกเชือกอีกแล้วฮะ แล้วเร เรยืนงงอยู่ เรจะทำอะไร เอายืนงงอยู่ ยืนงงอยู่แล้ว กระโดดขึ้นเวทีมาก่อน เรบอกมานี่ มานี่จะทำอะไร เร เรจะทำอะไร จับมา โอ้ย Million Dollar เอ้ย Million Dollar Dream ฮะ อือ side headlock หน่อย อือแต่ไม่มีอะไรฮะ เป็น sleeper hold ไปฮะ ไม่มีอะไร เราโอ้ยจะ dropkick อีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เรบอกไม่ได้ นะ ผมเนี่ยใส่ท่ามันไม่ได้ แล้วโดนโอเว belly belly overhead suplex อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห แมตช์นี้เรโดนยำยับยับนะฮะ มา แล้วโดนเหวียงเหมือนกัน อัด turnbuckle แล้ว Karrion Kross โดนจับฮะ ตากผ้าเหมือนกันฮะ ขึงผืดบ้าง ขึงผืดบ้างแล้วยังไงจับมานี่ กระโดด springboard เอ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ย foot stomp ฮะ foot stomp ลงไปเลย แล้วโอ้โห นี่ท่าของเดริโอนะเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ปกติคอมไม่ค่อยได้ใช้นะไอ้ท่าเนี่ยนะฮะ โอ้โห foot stomp โดยอ่า Rey Mysterio ฮะ แล้วมา Karrion Kross บอกไม่ไม่ไม่โดนทุบหลังฮะ โอ้ยหนุมานสักกลางหลังนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้ว spin springboard cross เอ้ย แล้วจับกดเลย hurricanrana กดหนึ่งสอง สามเรียบร้อยเลยโห Rey Mysterio เฮ้ย ถ้าไม่ตายไม่จำเป็นต้องใส่ฮะ ขอแค่มีเทคนิคแค่นั้นพอฮะเร โอ้ยแมตช์นี้ผู้ชนะฮะ Rey Mysterio ครับ โอ้ย ลูกรัก Triple H
Mysterio.
ผู้ชนะแมตช์นี้ฮะ Rey Mysterio นั่นเอง โอ้โห นี่เฮ้ยไม่จำเป็นต้องใส่ท่าเยอะก็ได้นะฮะ เรบอกนี่ ชนะแล้วจ้านะฮะ ชนะเพื่อเอ็ดดี้ฮะ โอ้โห Karrion Kross บอกโอ้ยเออจะใส่ท่าอะไรเยอะแยะฮะแมตช์นี้ ใส่ท่าไม่ตายไปแต่ว่าเรยัง โอ้โห เรียกว่ายังฟื้นมาได้ฮะ นี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บสักทีนึงนี่ เพื่อเอ็ดดี้นะแมตช์นี้นะฮะ ต้องรอดูกันครับว่า Rey Mysterio กับทางด้านของ Karrion Kross นะใน SmackDown นะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าจะตีกันตอนไหนนะฮะ เผลอๆผมลงคลิปไปแล้วแล้วเขาตีกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้นะฮะ แล้วสติงครับเอ้ย ฉันนี่จะบอกอะไรให้ใน Royal Rumble นะ ฉันอุตส่าห์เอาชนะได้ก็จริงนะ แต่ฉัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ฉันไม่ได้ปล้ำนี่หว่า <laughs> ฉันก็ลืมไปเหมือนกัน แต่ใน Royal Rumble ฉันเจอกับทางด้านของ The Undertaker นะ เข้าใจเปล่านะ เพราะฉะนั้นใน WrestleMania ฉันจะเจอกับแก The Undertaker พูดไม่ทัน cutscene ฮะ โอ้โห เอาเป็นว่าใน WrestleMania นี้มีแมตช์นะฮะ ที่ปูบทกันมาแล้วนะฮะ ด้วยกันถึง สอง สาม แมตช์ด้วยกันนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่บาติสต้านะ จะต้องเจอกับบร็อกเลสเนอร์นะครับผม มีแมตช์ rematch อีกแมตช์หนึ่งนะฮะ สติงเจอกับ The Undertaker และผู้ชนะระหว่างดรูแมคอินไทร์กับทางด้านของโรมันเรนนะฮะ จะผู้ชนะแชมป์นะฮะ จะต้องเจอกับ ซี เอ็ม Punk ใน WrestleMania นะฮะ คู่ปิดชิงแชมป์นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM นะครับ ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ